สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่รักและชื่นชอบในพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกันนะคะกับช่องศรัทธาพระเครื่องนะคะ ช่วงยามบ่ายๆของทุกวันนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรัทธาพระเครื่องกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาแม่ค้าลงคลิปใหม่ๆนะคะ ช่องทางการติดต่อแม่ค้านะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด นะคะ สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ ทั้งสองช่องทางนี้นะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะคะ ในส่วนของราคาวันนี้นะคะ ก็เปิดไว้ที่ สี่ร้อย บาทส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ หากท่านใดไม่สะดวกโอนนะคะ เราก็มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ปลายทางก็ สี่ร้อย บาทส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มเช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาพบกันเป็น อี พี ที่ หกสิบสาม แล้วนะคะ ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันกันหลากหลายรายการเลยนะคะ มีทั้งเก่าใหม่ปะปนกันไปนะคะ บางองค์ก็อาจจะทราบที่มาบางองค์ก็อาจจะไม่ทราบนะคะ หากพี่ๆท่านใดทราบสนใจก็สามารถทักมาปิดแม่ค้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ขอขยับกล้องหน่อยนะคะ รายการแรกนะคะ รายการแรกจะเป็นหลวงพ่อจาดนะคะ ให้ดูนะคะด้านหน้านะคะ รูปหล่อนะคะ หลวงพ่อจาดนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก้นนะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อจาดนะคะ สี่ร้อย บาทส่งฟรีนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักมาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดรุ่นเลื่อนนะคะ ปีศูนย์แปดนะคะ สวยๆเลยนะคะ ด้านหน้า หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ รุ่นเลื่อนนะคะ ปีศูนย์แปดนะคะ ภาพไม่ชัดนะคะ สามารถแอดไลน์ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สี่ร้อย บาทส่งฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะ อันนี้ เก่าๆเลยนะคะ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะ ปีศูนย์แปด อ่า ขอโทษทีนะคะ เป็น ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะคะ นะคะ พูดผิดต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ ก้นนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ จะเป็นสมเด็จเกศบัวตูมนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อจะออกแก่งๆนะคะ ไปพร้อมกรอบลงยาสวยๆให้แบบนี้นะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จนะคะ เกศบัวตูมนะคะ ไปพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในราคา สี่ร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ห้านะคะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์นิยมนะคะ อันนี้จะอยู่ในกรอบ หล่อโบราณแบบนี้เลยนะคะ ภาพไม่ชัดนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ ก็ทักมาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ จะเป็นอันนี้จะเป็นปิดตาหูกระต่ายนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ ปิดตาหูกระต่ายของหลวงปู่นาคนะคะ อันนี้ ด้านหลังนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักมาปิดกันได้เลยนะคะ สี่ร้อยบาทส่งฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ นี่จะเป็น หลวงพ่อทวดนะคะ พิมพ์ปั๊มซ้ำนะคะ อันนี้ สวยๆนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงพ่อทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำนะคะ ก็ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะ อันนี้จะเป็นซุ้มกอนะคะ ซุ้มกอกุกำแพงเพชรนะคะ องค์นี้ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ซุ้มกอกุกำแพงเพชรนะคะ สี่ร้อยบาทส่งฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เก้านะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ อันนี้ผิวมันๆนะคะ เนื้อจะดูแก่งๆนะคะ พิมพ์สวยนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ พิมพ์สวยๆเนื้อสวยๆนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบนะคะ อันนี้จะเป็นปิดตานะคะ ให้ดูนะคะ อันนี้ก็เก่าๆสวยๆเหมือนกันนะคะ ปิดตาพ่อแก้วนะคะ พิมพ์หลังแบบนะคะ อันนี้ ด้านหลังนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ พิมพ์หลังแบบนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ สี่ร้อยบาทส่งฟรีนะคะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงปู่เพิ่มนะคะ วัดกลางบางแก้วนะคะ เหรียญนี้ ให้ดูด้านหน้านะคะ สวยๆเลยนะคะ เหรียญนี้ ด้านหลังนะคะ จะมียันแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงปู่เพิ่มนะคะ วัดกลางบางแก้วนะคะ สามารถทักมาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะคะ จะเป็นหลวงพ่อคงนะคะ เหรียญนี้ ให้ดูนะคะ วัดบางกระพร้อมนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ สี่ร้อยบาทส่งฟรีกันเลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อบ่ายนะคะ หลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะคะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีอักขระแบบนี้นะคะ สองสี่หกหนึ่งนะคะ พศสองสี่หกหนึ่งนะคะ เหรียญนี้ หลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักมาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญระฆังนะคะ เหรียญระฆังของหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญนี้ สวยคมเลยนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญระฆังนะคะของหลวงพ่อเกษมนะคะ ก็ทักมาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นปิดตานะคะ ปิดตาของหลวงปู่ศิลานะคะ จะไปให้พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดรับนะคะ จะได้ไปพร้อมกล่องเลยนะคะ ปิดตาของหลวงปู่ศิลานะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ อันนี้ข้างหลังก็จะเป็นรุ่นเมตตานะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ปิดตาของหลวงปู่ศิลานะคะ ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ ในราคาที่สี่ร้อยบาทนะคะ สี่ร้อยบาทส่งฟรีนะคะ สวยๆเลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้ดูเนื้อนะคะ อันนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าลงรักหรือเปล่านะคะ แม่ค้าไม่แน่ใจนะคะ สวยๆนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ พิมพ์เก่าๆเนื้อสวยๆนะคะ ทักมาปิดกันได้เลยนะคะ สี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ นี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้ จะมีจานด้วยนะคะ หลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะคะ ปีศูนย์สี่นะคะ เหรียญนี้ ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ เหรียญนี้ท่านใดสนใจนะคะ สี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สองห้าหนึ่งแปดนะคะ พศสองห้าหนึ่งแปดนะคะ เหรียญนี้ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ สี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นเต่านะคะ เต่าของหลวงปู่หลิวนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นปลดหนี้นะคะ เต่าหลวงพ่อหลิวนะคะ สวยๆนะคะ ด้านหลังก็จะมีอักขระลงยันแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ อันนี้เนื้อจะออกตุบตับนะคะ เนื้อก็ค่อนข้างเก่าๆอยู่เลยนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ พิมพ์สวยๆนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เนื้อแบบนี้นะคะ พิมพ์แบบนี้นะคะ ทักมาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อทานะคะ เหรียญนี้ หลวงพ่อทารุ่นแรกนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อทารุ่นแรกนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ จะเป็นเหรียญของหลวงพ่ออยู่นะคะ หลวงพ่ออยู่วัดน้อยนะคะ เหรียญนี้ ให้ดูด้านหน้าก่อนเลยนะคะ อันเหรียญนี้น่าจะผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมียันแบบนี้นะคะ หลวงพ่ออยู่วัดน้อยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักมาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงปู่หมุนนะคะ เหรียญนี้ก็สวยๆคมๆเลยนะคะ ภาพไม่ชัดนะคะ สามารถแอดไลน์ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ เหรียญนี้ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ เหรียญนี้ สี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะคะ ของวันนี้นะคะ จะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นขุนแผนนะคะ กุบ้านกลางนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ เก่าๆนะคะ ด้านหลังนะคะ ขุนแผนกุบ้านกลางนะคะ จะเป็นเนื้อดินนะคะ อ่า ไหมคะ ไม่ทราบ อาจจะเนื้อดินนะคะ ขุนแผนกุบ้านกลางนะคะ เก่าๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักมาปิดกันได้เลยนะคะ สี่ร้อยบาทส่งฟรีนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจองค์ไหนที่แม่ค้าไลฟ์นะคะ ก็สามารถติดต่อแม่ค้าได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์เก้าแปดนะคะ สองเจ็ดสอง สามเก้าหกศูนย์นะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์เก้าแปด สองเจ็ดสอง สามเก้าหกศูนย์นะคะ ทั้งสองช่องทางนะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องศรัทธาพระเครื่องกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาแม่ค้าลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้ ถ้าแม่ค้าพูดผิดพลาดการใดก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ